น้ำพริกปลาร้าโคตรเผ็ด นี่หอมหอมปลาร้าเลยค่ะ มากินกันเลยนะคะทุกคน สวัสดีรอบดึกจ้ะทุกคน ยังไม่ได้กินน้ำนะวันนี้ แต่มากินข้าวกับน้ำพริกปลาร้า นี่น้ำพริกปลาร้านี่มากินกันเลยแล้วก็ผักต้มหนึ่งจาน มากินกันเลยค่ะ ปลาร้าราดกับข้าว ไม่อยากเลย กินน้ำพริกต้องใช้มือถึงจะอร่อย นะครับ ผักกวางตุ้ง กะหล่ำปลี ผักกาดขาว ต้มเปื่อยๆอร่อยอร่อย มันเข้ากับน้ำพริกอร่อยมาก ไข่ต้ม ถั่วฝักยาว กินข้าวกับน้ำพริกตอนเที่ยงคืน คุณว่าอ้วนหรือไม่อ้วน อร่อยมาก กินกับผักต้มเปื่อยๆ มะเขือ หวานมาก ร้อนๆอยู่เหรอ หวานเจี๊ยบ กะหล่ำปลี ไข่ต้มแก้เผ็ด โอ้ เผ็ดมาก เผ็ดแต่อร่อย อร่อยมากทุกคน กินเผ็ดๆ ต้องกินผักเยอะๆ ช่วยแก้เผ็ดได้ ไข่ต้ม อร่อย โอ้ เผ็ด หมดแล้วทุกคน เผ็ดนะ แต่กินต่อ อร่อยมาก น้ำพริกป่นปลาร้า อร่อยสุดยอด ดีมาก บ๊ายบาย